อย่าเรียกผมสองคนว่าขี้เมานะครับ เรียกเราว่าหน่วยทำลายวัตถุมึนเมาดีกว่า
ที่ไหนมีน้ำเอมมี่ซีที่นั่นมีแต่ความสนุก ล่าสุดได้วลีใหม่ อย่าเรียกพวกเราว่าพวกขี้เมา แต่ให้เรียกว่าหน่วยทำลายวัตถุมึนเมาดีกว่า
อย่าเรียกผมสองคนว่าขี้เมานะครับ เรียกเราว่าหน่วยทำลายวัตถุมึนเมาดีกว่า
ตำนานเพื่อนรักนักดื่ม เมื่อมือวางอันดับหนึ่งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงมาเจอกัน อาการมันก็จะเป็นแบบนี้ สนุกสุดเกินกว่าเจ้าภาพก็ต้องยกให้แก๊งนี้จริงๆ เพราะล่าสุดในงานแต่งของเพื่อนร่วมช่องอย่างเจี๊ยบชมพูนุชที่ได้เข้าพิธีวิวาห์กับปูไข่ โดยมีเพื่อนดาราร่วมช่องมาแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือซีเอมมี่และก็น้ำพีรพัฒน์ที่ไม่พลาดก็มาร่วมเป็นสักขีพยานรักของทั้งคู่ในงานแต่ง บอกเลยว่า reunion กันทีไรก็มักจะสร้างตำนานตัวพ่อตัวแม่สายดื่มกันสุดๆ เป็นตัวโจ๊กที่สร้างสีสันให้กับวงเสมอ แถมยังมีวลีใหม่ให้กับนักดื่มหลายๆคนบอกอย่าเรียกพวกเราว่าพวกขี้เมา แต่ให้เรียกว่าหน่วยทำลายวัตถุมึนเมาแทน
อย่าเรียกผมสองคนว่าขี้เมานะครับ เรียกเราว่าหน่วยทำลายวัตถุมึนเมาดีกว่า
แก๊งนี้เขาสายสนุกของแท้ อยู่ด้วยกันก็มักจะสร้างเสียงหัวเราะ เด็กช่องเจ็ดนี่เขาสายเฮฮาปาร์ตี้กันเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
และนี่คือเหตุผลที่เหตุผลที่ช่องเจ็ดไม่ต่อสัญญา
ไม่ทำให้เสียชื่อที่สะสมกันมา แถมยังสร้างตำนานกันไม่หยุดซะด้วย กินแค่นี้ยังจิ๊บจิ๊บเพราะว่างานมันเพิ่งเริ่ม เต้นสนุกสุดเหวี่ยงแบบไม่มีใครยอมใคร
เอ้ยเพิ่นมาป้าห้องลาไปตำลายมันสาหัส
ชอบความเป็นตัวเองของสามคนนี้จริงๆ เจอกันทีไรก็ไม่มีเหลือ ยิ่งตอนกึ่มๆจะบอกว่าพูดไปเรื่อยคำนี้ก็คงไม่เกินจริง กินครึ่งไหลไปแล้วครึ่ง
ไหนแล้ว กับท่านจะได้กินด้วยกัน กินครึ่งไหลครึ่ง
สมกับฉายาพระเอกที่ไม่ถือตัวแต่ถือแก้ว แม้ว่านานๆจะเจอกันที ก็มักจะมีเรื่องเมาส์ให้ฮาทุกช็อต จนได้รับฉายาว่าเพื่อนรักนักดื่มไปครอง ราวกับเป็น signature เป็นพระเอกนางเอกที่สายดื่มสุดๆ โดยจุดเริ่มต้นของความสนิทของบ้านนี้มาจากวันที่ถ่ายละครด้วยกัน พอได้มีโอกาสไปถ่ายละครที่ต่างจังหวัดอยู่กันแบบยาวๆ บางทีเลิกกองแล้วไม่มีอะไรทำ คอมันแห้งก็เลยคุยไปแบบไม่ค่อยมีสาระ และก็มีช่วงหนึ่งที่เอมมี่ระหองระแหงกับหนุ่มซีเวลาที่คุยโทรศัพท์ก็จะออกไปคุยกันแบบไกลๆ เพื่อไม่ให้มีใครสังเกตเห็นน้ำตา แต่ก็ไม่อาจจะต้านทานความสังเกตของน้ำไปได้ เพราะเห็นเอมมี่เดินไปคุยโทรศัพท์ก็ดูจากภาษากายว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่น่าจะใช่เรื่องดี หันมาอีกทีก็ได้เห็นสาวเอมมี่กำลังนั่งเช็ดน้ำตาอยู่ น้ำระพีพัฒน์ก็เลยเข้าไปปลอบใจบอกเอมมี่ว่าแค่นี้ร้องไห้ต่อได้เลย โดยที่น้ำก็จะไม่ถามอะไร แค่มองหน้าก็รู้อยู่แล้ว แต่ก็ไม่ถามอะไรมาก เลยเป็นจุดเริ่มต้นมิตรภาพ ยี่สิบ ปีแห่งความผูกพัน นัดรวมตัวกันทีไรก็มักจะมีความสุขทุกครั้งที่ได้เจอ